ที่ Pajero Sport 2.4 GT Premium ปี 2022 รถตีเทิร์นเข้าใหม่นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลนะครับ เป็นไมล์แท้นะ กับรถครอบครัวคันนี้นะครับ เอาใจสายสปอร์ตเลยนะครับ คันนี้คุณได้อะไรบ้างละกัน อย่างแรกคือ เป็นรูปทรงแบบโฉบเฉี่ยวนะครับ รถครอบครัวขนาดแท้นะครับ ข้างในเนี่ยออปชันเยอะมากนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย multifunction พร้อมเกียร์ paddle shift นะครับ หน้าจอ touchscreen เบรกมือแบบดิจิตอลนะครับ ด้านหลังนะครับสามารถเปิดได้แบบออโต้นะครับรีโมทก็ได้ใช้แค่ปลายนิ้วก็ได้นะครับ แจ้งก่อนว่าคันนี้นะครับเป็นรถปีใหม่ที่สภาพดีมากๆ ผมยังชอบเลยนะ แจ้งก่อนนะครับว่ายอดจัดไฟแนนซ์เนี่ย ได้ล้นๆเลยนะครับ ลูกค้าที่มีเครดิตนะครับ ผมแจ้งก่อนแล้วกันว่า ดอกเบี้ย 0%ตลอดยาว 3 ปีคุณรับไปเลยนะครับ ไม่เสียค่าจัดค่าโอนดำเนินการภาษีนะครับ ซื้อเงินสดเนี่ยผมไม่เก็บ VAT นะ รวมถึงนะครับ ส่งรถถึงหน้าบ้านเนี่ยยกสไลด์เลยครับ ให้ฟรีไม่บวกเพิ่มนะครับ และอย่างหนึ่งคือ warranty นะครับ ซ่อมศูนย์ Mitsubishi นะครับทั่วประเทศเลยครับ 2 ปี 20,000 กิโลเมตร และไฮไลท์เลยคือออกรถนะครับ ลูกค้าจ่ายเพียงแค่ 0 บาท